สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Thai Zone Center วันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกยานพาหนะที่ทรงพลังและล้ำสมัยที่มีชื่อว่า Omega Striker ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่ถูกออกแบบมาเพื่อผสานรูปลักษณ์ที่ดุดัน เทคโนโลยีขั้นสูงและสมรรถนะระดับสนามรบเข้าไว้ด้วยกันอย่างสมบูรณ์แบบ โดยเริ่มจากภายนอกของ Omega Striker ที่สามารถดึงดูดสายตาได้ทันทีด้วยดีไซน์ทรงเหลี่ยมคม แข็งแกร่งแผงกรอบคอมโพสิตเสริมความทนทาน และโครงสร้างที่เตี้ยแต่ทรงพลังซึ่งสื่อถึงความแข็งแกร่งและความเหนือชั้นอย่างชัดเจน เส้นสายที่คมไม่ได้มีไว้เพื่อความสวยงามเท่านั้นแต่ยังช่วยเบี่ยงเบนแรงกระแทกและลดการตรวจจับจากเรดาร์และสายตา พื้นผิวสีด้านเชิงยุทธวิธีและจุดติดตั้งแบบโมดูลาร์ช่วยให้สามารถปรับแต่งภารกิจได้หลากหลาย ระบบไฟเลดทางยุทธวิธีกระจกกันกระสุนเคลือบป้องกันสะเก็ดและล้อหรือแทร็กออฟโรดสำหรับทุกสภาพพื้นที่ยิ่งเสริมภาพลักษณ์ความแกร่งของตัวรถ เมื่อก้าวเข้าสู่ภายใน Omega Striker จะพบกับห้องโดยสารที่ผสมผสานความล้ำสมัยกับการใช้งานจริงอย่างลงตัว ห้องควบคุมถูกออกแบบให้มีศูนย์กลางเป็นระบบดิจิทัลพร้อมหน้าจอมัลติฟังก์ชันที่แสดงข้อมูลแบบเรียลไทม์ทั้งการนำทาง การเล็งเป้าสถานยานพาหนะและการรับรู้สถานการณ์รอบด้านเบาะนั่งถูกออกแบบให้ดูดซับแรงกระแทกและรองรับสรีระเพื่อลดความเหนื่อยล้าของลูกเรือในภารกิจระยะยาว ระบบควบคุมอุณหภูมิถูกปรับให้เหมาะกับสภาพแวดล้อมสุดขั้ว การเก็บเสียงช่วยลดเสียงเครื่องยนต์และเสียงภายนอก และช่องเก็บอุปกรณ์อัจฉริยะช่วยให้จัดเก็บอาวุธและยุทโธปกรณ์ได้อย่างปลอดภัย ในด้านสมรรถนะ Omega Striker สมชื่ออย่างแท้จริงด้วยขุมพลังเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบกำลังสูงหรือระบบไฮบริดตามรุ่นที่เลือก ให้แรงบิดและอัตราเร่งที่ยอดเยี่ยมแม้บรรทุกน้ำหนักมาก ระบบกันสะเทือนขั้นสูงช่วยให้สามารถลุยภูมิประเทศครุขระ สิ่งกีดขวางในเมืองและการวิ่งด้วยความเร็วสูงได้อย่างมั่นใจ ความเร็วสูงสุดถือว่าน่าประทับใจสำหรับยานพาหนะในระดับเดียวกันโดยยังคงเสถียรภาพที่ดี ระบบขับเคลื่อนทั้งแบบล้อหรือแทร็กช่วยให้ยึดเกาะพื้นผิวได้สูงสุดในทะเลทราย ป่าหิมะหรือพื้นที่ภูเขาระบบความปลอดภัยถือเป็นจุดแข็งหลักของ Omega Striker ด้วยการป้องกันแบบหลายชั้นที่สามารถต้านทานกระสุนปืนขนาดเล็กและสะเก็ดระเบิด ระบบป้องกันเชิงรุกสามารถตรวจจับและสกัดกั้นภัยคุกคามที่เข้ามา ระบบดับเพลิงอัตโนมัติในห้องเครื่องและห้องลูกเรือ โครงสร้างนิรภัยเสริมความแข็งแรงเพื่อปกป้องผู้โดยสารในกรณีเกิดอุบัติเหตุ และเทคโนโลยีช่วยขับขั้นสูงอย่างระบบมองกลางคืน กล้องถ่ายภาพความร้อนระบบเตือนการชนและระบบเบรกอัตโนมัติช่วยลดความเสี่ยงในการปฏิบัติการ สิ่งที่ทำให้ Omega Striker แตกต่างอย่างแท้จริงคือจุดขายเฉพาะตัว ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบแบบโมดูลาร์ที่สามารถปรับเปลี่ยนภารกิจได้อย่างรวดเร็วตั้งแต่การลาดตระเวน การจู่โจมการสั่งการไปจนถึงการสนับสนุนการเชื่อมต่อกับเครือข่ายสนามรบสมัยใหม่เพื่อแบ่งปันข้อมูลแบบเรียลไทม์กับโดรนและศูนย์บัญชาการ โครงสร้างที่ดูแลรักษาง่ายช่วยลดเวลาหยุดซ่อม และความสมดุลระหว่างพลังดิบกับระบบอัจฉริยะที่ทำให้เหมาะทั้งสำหรับกองทัพ หน่วยปฏิบัติการพิเศษ และภารกิจรักษาความปลอดภัยความเสี่ยงสูง ในด้านราคาโอเมก้าสตริกเกอร์ถูกวางตำแหน่งในระดับพรีเมียมสะท้อนถึงเทคโนโลยีขั้นสูงโครงสร้างที่แข็งแกร่งและความสามารถแบบหลายบทบาท โดยราคาจะแตกต่างกันไปตามการตั้งค่า ระดับเกราะและระบบอาวุธที่เลือกแต่โดยรวมถือเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าในระยะยาวจากอายุการใช้งานที่ยาวนานและต้นทุนตลอดอายุการใช้งานที่ต่ำ สรุปแล้วโอเมก้าสตริกเกอร์คือสัญลักษณ์ของยานพาหนะยุคใหม่ที่ผสานการออกแบบภายนอกที่ดุดัน ภายในอัจฉริยะสมรรถนะที่ทรงพลังระบบความปลอดภัยที่ครอบคลุมและความอเนกประสงค์ไว้ในแพลตฟอร์มเดียว เหมาะอย่างยิ่งสำหรับหน่วยงานที่ต้องการความเชื่อถือได้ ความยืดหยุ่นและความเหนือชั้นในสนามปฏิบัติการสมัยใหม่ และนี่ก็คือการรีวิวเชิงลึกของ Omega Striker ในวันนี้หากคุณชอบเนื้อหานี้อย่าลืมสนับสนุนช่องและติดตามยานพาหนะทรงพลังอื่นๆได้ที่ Thai Zone Center